สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารมวยโลกครับ ได้วันชกและสถานที่ชกเป็นที่แน่นอนแล้วครับ สำหรับคู่มวยล้มแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทระหว่างไทสัน ฟิวรี่ครับ สถิติการชกชนะ 33 ยังไม่แพ้ใคร เสมอ 1 ครั้ง น็อก 24 ครั้ง แชมป์โลก WBC กับโอเล็กซานเดอร์ อูซิก แชมป์โลกของ WBA WBO IBF IBO สถิติการชกครับ ชก 20 ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร น็อก 13 ครั้ง โดยทั้งคู่จะชกกันในวันที่ 29 เมษายนที่เดอะเวมบลีย์สเตเดียมในกรุงลอนดอน ซึ่งมีความจุได้ถึง 95,000 ที่นั่ง เนื่องจากสเตเดียมใหม่ในกรุงเจด้าซาอุดิอาระเบียยังไม่พร้อมครับ หรือสนามเวมบลีย์ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ ที่ประเทศอังกฤษ คู่นี้น่าดูน่าชมครับ มีนับมีน็อกแน่ครับ มวยรุ่นเฮฟวีเวทโดนกันเป็นแทบไม่ได้ครับ หนักตักทั้งนั้นในรุ่นนี้